ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ มี ประสบการณ์เล็กน้อยส่วนหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการขยายพันธุ์บอนสีนะครับที่ทางผมเองนะครับได้ทดลองทำนะครับซึ่งเดิมทีก็ไม่ได้คุ้นเคยกับ การผ่าหัวหรือแยกเขี้ยวนะครับของบอนสีนะครับพอดีมีโอกาสที่ คนที่รู้จักนะครับรู้จักกันแล้วก็ได้ให้หัวบอนสีมานะครับซึ่งเป็นหัวขนาดใหญ่มากนะครับ เดิมทีแรกก็คิดว่าเป็นหงสุวรรณนะครับก็เลยแบ่งกันมาลองผ่าหัวดูนะครับแยกเขี้ยวดูนะครับก็ปรากฏว่านะครับกางใบออกแล้ว ก็เห็นเป็นพื้นใบสีเขียวนะครับเม็ดสีขาวและก็เม็ดสีแดงนะครับ บนพื้นใบของบอนสีที่แยกเขี้ยวออกมานะครับก็เลยชักไม่แน่ใจนะครับเดิมทีคิดว่าเป็นหัวของหงสุวรรณนะครับที่แบ่งปันกันมา แล้วก็ผ่าเพื่อให้มีจำนวนแล้วก็จะได้แบ่งๆกันไปปลูกเลี้ยงนะครับแต่เผอิญว่าพอ เขี้ยวที่ผ่าที่แยกมานะครับเขา เห็นเม็ดสีแล้วนะครับก็ออกจะไปทาง สาวน้อยปะแป้งนะครับก็เลยน่าจะใช่นะครับซึ่งในแปลงปลูกของคนที่แบ่งให้มานั้นนะครับเขามีทั้งสาวน้อยปะแป้งและก็หงสุวรรณนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็นการทดลองเรียนรู้นะครับสิ่งที่เราอยากจะลองทำบ้างเกี่ยวกับ บอนสีนะครับก็คือการผ่าชิ้นบอนสีหรือว่าการแยกเขี้ยวของบอนสีนะครับ ครับวันนี้นะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนบอกเล่าพูดคุยกันนะครับเป็นประสบการณ์และก็ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่อยากขยายพันธุ์บอนสีนะครับ ที่มีหัวบอนสีที่มีชิ้นใหญ่อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่มั่นใจนะครับว่าจะใช้วัสดุอะไรนะครับหรืออาจจะเพาะแบบไหนนะครับหรือต้องทำเหมือนกับ ฟาร์มที่ปลูกเลี้ยงบอนสีหรือรังบอนสีที่เป็น รังบอนที่มีบอนจำนวนมากหลักๆนะครับก็คือจะมาพูดถึง อายุนะครับแล้วก็การแยกเขี้ยวนะครับว่ากี่วันนะครับจึงจะได้เห็น ลักษณะของบอนที่ประมาณนี้นะครับถ้าเรา มีอยู่ ปริมาณงานแค่นี้นะครับมีหัวเดียว2หัวเนี่ยแล้วเรามีวัสดุเพาะอยู่ในมือแล้วนะครับมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับที่เราจะใช้ในการขยายพันธุ์บอนสีนะครับครับเริ่มตั้งแต่นะครับก็จะพูดคุยถึง วัสดุที่ใช้เพาะนะครับ เป็นพีทมอสหยาบนะครับซึ่งผมมีติดบ้านไว้อยู่แล้วในการขยายพันธุ์พืชหรือผสมดินปลูกนะครับภาชนะประมาณนี้นะครับ ที่มีความสูงนะครับประมาณ 4-5 นิ้วนะครับนับจากก้นกระถางนะครับเป็นภาชนะปากกว้างทรงเตี้ยนะครับ ผมก็ใช้พีทมอสนะครับพีทมอสหยาบนะครับ ขยำกับน้ำนะครับ ขยำจนเปียกทั่วเลยนะครับ จนเปียกทั่วทั้งในกระถางในภาชนะเพาะนะครับ เพื่อให้เขาชื้นทั้งหมดเลยนะครับ ขยำแล้วก็รดน้ำใส่น้ำขยำจนเปียกเต็มที่นะครับ ก็เทน้ำออกไปนะครับ ก็เทน้ำออกแล้วก็ กดดินปลูกนะครับ หรือกด ตัวพีทมอสเนี่ยนะครับ กดตัวพีทมอส ให้แน่นพอสมควรนะครับ ไม่ถึงกับแน่นมากเปี้ยเลยนะครับ ก็ให้พอแต่ไม่ใช่หลวมจนเกินไปนะครับ กดพอให้แน่นๆ ตึงมือนิดนึงนะครับ แล้วก็พีทมอสในภาชนะก็ได้รับน้ำทั่วถึงทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราขยำให้เปียกแล้วก็ชุ่มทำกับน้ำลดไปด้วยนะครับ ทีนี้พอน้ำออกจากกระถางนะครับ พีทมอสเราเปียกทั่วกระถางแล้วนะครับ ผมก็เอาลงมาบรรจุใน เอาภาชนะที่ใช้คว่ำจานชามนะครับ มาใช้เป็น ภาชนะที่ใช้อบบอนสีนะครับ ครับในภาชนะนะครับก็มีความสูงก็จะมีฝาปิดนะครับ แยกเขี้ยวจากหัวของบอนสี นะครับ ต้นมีบางต้นนะครับก็ มีการเจริญเติบโตที่ดี ผมก็แยกออกมาตอนนี้มี3ใบแล้วนะครับ มี3ใบ ใบนี้ก็มีเม็ดสีขึ้น ที่สวยงามชัดเจนแล้วนะครับ ก็ พอใบเริ่มกลางใน กระถางนะครับที่ใช้เพาะอบใน ภาชนะคว่ำจานชามนะครับ ผมก็นำออกมาแล้วก็ปลูกลงในดินปลูก ซึ่งก็ยังผสมเป็นพีทมอสอยู่นะครับ ผสมเพอร์ไลท์บ้างพีทมอสบ้างมะพร้าวสับบ้างนะครับ เป็น วัสดุปลูกหลังจากแยกออกมาจากถาดเพาะนะครับ อันนี้เป็นผลผลิตที่ได้จากการแยกเขี้ยวนะครับ คือผม นะครับ เริ่ม ผ่าแยกเขี้ยวในวันที่ 28 กันยายนนะครับ วันนี้ 28 ตุลาคม 2564 นะครับ ก็ครบ 1 เดือนพอดีนะครับ ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์บอกเล่าแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่ มีหัวบอนสีที่มีเขี้ยวหลายเขี้ยวชัดเจนนะครับ ซึ่งโอกาสเสี่ยงผมว่าน่าจะน้อยมากต่อการเน่านะครับ ครับผมมาพูดคุยกันต่อนะครับ หลังจากที่ผม ได้เตรียมวัสดุเพาะนะครับ ก็คือ พีทมอส หยาบขยำน้ำลงในกระถางเพาะ ก็คือ รูปทรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปทรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปทรงจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอคว่ำปิดลงไปนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ ติดเทปหรือว่าใช้ถุงหุ้มอะไรเลยนะครับ ก็เป็นปิดคว่ำอยู่ในภาชนะแบบนี้เฉยๆนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างถ้าหากเราไม่แยก ชิ้นที่งอกแล้วออกมาเร็วนะครับ ก็จะปรากฏให้เห็นอยู่ในรูปในภาพตอนนี้นะครับ ก็คือ ต้นที่เขางอกนะครับ ถ้าเราไม่แยกเขาไวเขาก็จะ โค้งงอนะครับ โค้งงอไปตามฝาถาดที่ถูกเขาครอบไว้นะครับ อันนี้คือชิ้นที่งอกก็คือนับเวลา 1 เดือนเต็มนะครับ ก็จะได้เขี้ยวงอกออกมาในลักษณะนี้นะครับครับส่วนชิ้นที่แยกเขี้ยวนะครับ ก็จะเห็นว่าเขามีอัตราการงอกแล้วก็รอแล้วก็พร้อมที่จะ เปลี่ยนไปใส่ภาชนะปลูกขนาดเล็กนะครับ ในเวลา 30 วันนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็มาแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนสำหรับท่านที่เป็นปลูกเป็นงานอดิเรกนะครับ มีหัวบอนสีที่ต้องการ จะผ่านะครับ เห็นเขี้ยวแล้วแล้วก็น่าจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการแยกเขี้ยวได้ก็ สามารถทำได้นะครับ ซึ่ง ถ้ามีวัสดุอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นความสะดวกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่เป็นทางเลือกในการจะแยกเขี้ยวบอนสีเพิ่มจำนวนนะครับ แล้วก็ได้อัตราการรอดสูงรวมทั้งการเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับ ที่มีการ ได้ลองผ่าแยกเขี้ยวบอนสี เป็นการขยายพันธุ์บอนสีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ภายในระยะเวลา 1 เดือนนะครับ เราก็จะได้ บอนสีนะครับที่เป็นต้นที่มีอัตราเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะครับ ไม่จะเวลาที่ใช้ในการที่จะเห็น ใบเห็นหลอดก็น้อยกว่าแบบผ่าหัวโดยไม่ใช้การแยกเขี้ยว จากหัวของบอนสีนะครับ ครับวันนี้ คลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมนะครับเป็นส่วนเล็กน้อยส่วนหนึ่งนะครับ หากเรามีวัสดุพร้อม นะครับ แล้วก็เป็นงานอดิเรกไม่ต้องการเพิ่มจำนวนมากนะครับ แต่เรามีหัวบอนสีที่สังเกตแล้วเราเปลี่ยนกระถางแล้วเราเห็นเขี้ยวเยอะอัตราการรอดก็แนะนำวิธีนี้นะครับ คือการแยกเขี้ยวเพาะลงในวัสดุพีทมอสหยาบนะครับ ลืมไปนิดนึงนะครับ สำหรับชิ้นของบอนสีที่แยก เขี้ยวจากหัวของบอนแล้วก็ผ่านะครับ ผมสังเกตเห็นถึง ความสะอาดของชิ้นบอนแต่ละชิ้นนะครับ ไม่มีอาการติดเชื้อราเข้าเล่นงานนะครับ แทบจะไม่มีสักชิ้นไม่มีเลยนะครับ ไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียวที่มีการเน่านะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะลงเพาะหลังจากที่ผมผ่าเป็นชิ้นๆแล้วผม ล้างในถาดในตะกร้าเล็กๆนะครับ ที่เป็นพลาสติกรองน้ำ ก๊อกธรรมดาเรานี่นะครับก๊อกล้างน้ำล้างจานทั่วไป นะครับ แล้วก็ปล่อยผ่านลงในถาดพลาสติก ที่มีรูนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ใช้น้ำยาล้างจานเป็นตัวล้างฟอกนะครับ ในภาชนะ พลาสติกที่เป็นตะข่ายนะครับ ผ่านน้ำจากก๊อกเลยนะครับครับอันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หัวของบอนสี สะอาดนะครับ ยางไม่ติดอยู่ที่ชิ้นบอนสี แล้วก็ อัตราการที่จะเน่าเสียไม่มีเลยนะครับ เป็น 0% นะครับสำหรับ ในการทดลองทำในครั้งนี้นะครับ การเน่าไม่มีนะครับ ครับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ